ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ จะเป็นคลิป ที่ผมได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วนะว่าเป็นคลิปในการ เปิดกล่องสุ่มนะครับก็มันมีของเล่นมาหลายชิ้นอยู่ พอสมควรนะครับก็คลิปนี้ครับก็จะเป็น คลิปที่นำเอาของเล่นนะครับที่ผมได้นะครับนำมารีวิวครับผม วันเนี้ยจะเป็น ของเล่นแบบ ชิ้นไหนนั้นก็มาลองติดตามกันครับแต่ว่าก่อนจะไปติดตามและรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคผมเพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมกันเลยครับผมว่า วันนี้ที่ผมจะยกของยกมา1ชิ้นเนี่ยจะเป็นตัวไหนครับไปดูกันครับ นี่เลยครับผมก็ ที่ผมยกมาในวันนี้ก็จะเป็น ตัวโมเดลทหารครับผมที่ได้มาจากกล่องสุ่ม ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ไอ้เจ้าตัวโมเดลทหารนะครับว่ามันมีลูกเล่นแล้วก็มีอะไรบ้างครับผมโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับผม ชิ้นแรกผมขอ ดูในส่วนของตัวเรียกว่าตัวรถถังก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นตัว รถถังนะครับ ก็ลูกเล่น ก็มีอะไรมากมายครับมีเห็นไหมครับมีช่อง ใส่ถ่านมาให้ด้วยครับนี่ เท่าที่ดูน่าจะเป็นช่องที่เป็น น่าจะเป็นไฟนะครับสังเกตไฟด้านบนไหมครับเนี่ย น่าจะเป็นถ่านสำหรับในการเปิดไฟ ส่วนปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ด้านข้างครับผมนี่ ถัดมา มาดูกันที่ตัวนี่ครับหุ่น จะมีหุ่นทหารนะผมมาทั้งหมด3ตัว นี่ แกะนี่ครับผมมีทหารมาให้ทั้งหมด3ตัวนะครับ แต่ละตัวก็ มีรูปร่างขนาดแตกต่างกันนะครับส่วนตัวนี้ครับก็จะดู ตัวแบบอ้วนกว่าตัวอื่นๆครับแล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกครับผม นี่ เห็นไหมครับตรงตัวก็จะมีเป็นระเบิดโอ้โหตัวนี้ระเบิดอย่างเยอะเลยครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็น ปืนพกครับนี่ ด้านหลังก็จะมีเป็น กระสุนมาให้ครับนี่รายละเอียดหน้าตาก็ เท่าที่เห็นนะครับก็ เนื้อ ตามเนื้องานผมกล่องสุ่ม20 บาทได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าสุดแล้วครับ จุดขยับเนี่ยมันสามารถขยับแขนและขาได้นะครับ หัวก็สามารถหมุนได้นะครับนี่ แขนขา ขยับได้ครับหมุนได้รอบทิศนะครับแต่ว่าส่วนของมือเนี่ยจะขยับไม่ได้นะครับ ก็เหมือนกันครับ3ตัวอีก2ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบตัวเล็กๆหน่อยครับ รูปร่างหน้าตาก็จะ คล้ายๆกันอยู่นะครับแต่ว่าชุดที่ใส่เนี่ยจะแตกต่างกันครับ โอเคมาจะวางหุ่นไว้ก่อนนะครับนี่ ต่อไปครับเรามาดูอาวุธครับผม อาวุธที่ให้มา แกะเนี่ยมี ปืน เนี่ยครับมีแบบ ปืนกลแล้วก็ปืนลูกซองมาให้นะครับนี่เป็นอาวุธ แล้วมันจะมีอีกอาวุธหนึ่งครับให้มาแต่ว่าเนี่ยมันจะมีช่องที่ว่างอยู่นะครับแต่ว่าอาวุธเนี่ยมันไม่มีครับ ก็ถือว่าเฟลไปอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น ชื่อครับผมประจำตัวแต่ละคน มาดูกันครับมา นี่ เนี่ยครับพวก เรียกว่าเหล่าทหารนาวิกครับ อเมริกาเนี่ยมันจะมีเป็นเหรียญ ที่ไว้บอกชื่อบอกที่อยู่อะไรนะครับเวลาแบบ สมมตินะครับเกิดระเบิดขึ้นมาอ่ะเราหา อาจจะหาตัวบุคคลไม่เจอครับไอเนี่ยป้ายชื่อนะครับก็จะสามารถ ทำให้เราหาตัวบุคคลคนนั้นเจอได้ครับ สรุปแล้ว มันไม่มีชื่อนะครับนี่แต่ว่า ไอตัว ป้ายนะครับมันจะมีเลขบอกครับมี06 03แล้วก็04นะครับ นี่วางไว้ก่อนถัดมา จะเป็นอุปกรณ์เสริมก็จะมีเป็นเดี๋ยวจะแกะให้ดูหมด เนี่ยอุปกรณ์เสริม ก็จะมีเป็นกระสุนมาให้ครับแล้วก็ป้ายนี่ อีกอันก็จะเป็น ไฟฉายนะครับนี่ไฟฉาย แล้วก็อีกอันก็ นี่ครับเป็น ไมค์ขยายเสียงครับผมนี่โทรโข่งนี่เอง ก็ ที่ให้มาทั้งหมดก็จะมี นี่นะครับผมหุ่น3ตัว รายชื่อ แล้วก็สิ่งที่หายไปเนี่ยคือ ตัวปืนหายไป1กระบอกครับผมน่าจะเป็นปืนเท่าที่ดูนะครับM16 M4 A1 ครับผม น่าจะ M4 ก็ นี่ให้มาก็ถือว่าคุ้มนะครับกล่องนี้ผมแกะกล่อง20 บาทแต่ได้อันเนี้ยมาเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับอันเนี้ยถ้าขายกันเนี่ย ก็อย่างที่พูดไปในคลิปแล้วนะ มันต้องมีนะครับ40 50ต้องมีครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับของเล่นชิ้นนี้ในกล่องสุ่ม ไปสรุปกันครับ ก็ จัดวางแกะวางทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาสรุปกันนะครับสรุป เรียกว่า เป็นของเล่นที่ ก็ตามราคานี่นะครับถือว่า20 บาทถือว่าคุ้มครับผมวัสดุดี มีจุดขยับด้วยครับสามารถเด็กๆสามารถเอาไปเล่นได้แบบสบายเลยนะครับก็ มีลูกเล่นด้วยนะครับมีใส่ฐานได้ด้วยครับผมแล้วก็มีป้ายชื่อก็สามารถเอาไปเล่นได้ต่อยอดได้อีกนะครับส่วนปืน เท่าที่ผมลองจับถือนะครับไม่สามารถจะ ให้ตัวหุ่นสามารถจับปืนได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าใครมีพวกงาน1:12 1:8 1:6ก็สามารถนำปืนนะครับ ไป modify พ่นสี แล้วก็นำไปใส่กับตัวของเล่น1:12หรือ1:6ได้เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มารอติดตามชมกันนะครับแต่ว่าคลิปเนี่ยก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมนะครับผมไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ ไปแล้วผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ